สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada นำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่นะครับวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับของเวลาบ่าย 3:45 นะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะเมื่อวานนี้ติดแงกอยู่โรงพยาบาลไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับไปปรึกษาหมอเรื่องการมีบุตรกับภรรยาคนใหม่ พูดเล่นเฉยๆนะครับไม่ผิดศีลธรรมหรอก มันผิดศีลธรรมถึงไม่ทำ ครับ จดไปนะครับอย่าถือสานะครับคนบ้าๆบอๆ7 กับ 8นะครับ7 กับ 8 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4นะครับ อารมณ์ดีไหม อารมณ์อาจารย์อารมณ์ดีนะกลัวอย่างเดียวค่ะนี่คนอย่างอาจารย์เนี่ยอารมณ์ดีกลัวอย่างเดียว กลัวอายุยืนไง ไม่อยากอายุยืนเท่าไหร่หรอกเพราะจะเป็นภาระ จะเป็นภาระมูลนิธิ แค่พอดีพองาม ไปเห็นคนเมื่อเช้าไปเห็นยายคนหนึ่งนะรู้จักแกอยู่หรอก แกนั่งรถเข็นลอดใส่บาตรอะ ชอบอยู่แบบนี้ชอบอยู่แต่อาจารย์ไม่ มาคิดถึงตัวเอง ขออย่าให้อยู่ถึงตอนนี้เลยคิดว่าอย่าให้ถึงขนาดได้นั่งรถเข็นรถอะไร จะเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่ลูกๆหลานๆเขาก็อยากให้อยู่นานนะ สำหรับตัวเฉพาะตัวนี่ก็คืออย่าให้อยู่ถึงขนาดนั้นเลยถึงขนาดนั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาระ ครับเพราะฉะนั้นท่องไว้ จดเอานะครับเรื่องไร้สาระขนาดนั้น โอเคครับ ก่อนจุกเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะแต่มันเข้านะเมื่อวานนี้ ลงให้เฉพาะกลุ่มไลน์ที่ด่วนนะเมื่อวานนี้ไม่ว่างไปหาหมอนั่นแหละ อันนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะ เฮงๆครับ ครับ